เตรียมความพร้อมกางกระเป๋ารอการโอนเงินโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินเงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตนค่ะสำหรับของทางสำนักงานประกันสังคมนะคะ คุณสมบัติของผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงิน 1,000 บาทจะถูกโอนตรงในวันที่ 30 เมษายน 2568 นี้ 2 กลุ่มนี้ทั่วประเทศโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ค่ะ ท่านต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 ในการรับเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ จ่ายเงินสมทบครบ 12 เดือนภายในระยะเวลา 36 เดือน ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย บุตรอายุไม่เกิน 6 ปีบริบูรณ์ค่ะสำหรับใครที่มีความประสงค์จะเบิกเงินย้อนหลัง ก็สามารถทำได้เบิกได้ทั้งบุตรเก่าแล้วก็บุตรใหม่ต้องยื่นภายในระยะเวลา 2 ปีนับจากวันที่ท่านมีสิทธิ์แล้วก็วันที่คลอดบุตรนะคะ ถ้าหากเกิน 2 ปีไปแล้วถือว่าสละสิทธิ์ได้รับเงินย้อนหลังถึงปัจจุบันเอกสารที่ต้องใช้ก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาสูติบัตรของบุตรแล้วก็สำเนาทะเบียนสมรสถ้ามีเอกสารรับรองบุตรถ้ามีแล้วก็แบบฟอร์มสปส2-01นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเงินสงเคราะห์บุตรในครั้งนี้มีการอนุมัติออกมาจากทางครม.แล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จากเดือนละ800 บาทเป็น 1,000 บาท หลังจากนี้เป็นต้นไปเงิน 1,000 บาท เงินสงเคราะห์บุตรจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีผู้ประกันตนสิ้นเดือนในทุกๆเดือน ซึ่งเดือนเมษายนนี้ครั้งแรกนะคะ แล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินเดือนเมษายน ตรงกับวันที่ 30 เมษายน 2568 ยินดีด้วย คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ